ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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 
โอ้ยกลิ่นหอมไปทั้งซอยเลยกลิ่นขนมปังว่าแล้วร้านวังหลังเบเกอรี่
เดี๋ยวกินเข้าไปข้างใน เอาขายไปก่อนเลยขายเลยขายได้เลย
กลิ่นเนี้ยระเบิดระเบ้งเลยนะ พี่
สวัสดีครับอาจารย์
ทำไมขนมร้านนี้ขายดีอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ก็ของอร่อยครับของดี
อ๋อขายดีเขาของอร่อยทำไมทำไมคุณมาซื้อของเขาล่ะ
ลองถามลูกค้าก็ได้ครับว่าทำไมถึงอุดหนุน
เขาขึ้นชื่อตั้งแต่สมัยยังที่ศิริราชก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผม
ประทานโทษเป็นคุณหมอที่นี่เหรอคะ
อ่าเคยเรียนที่นี่
อ๋อค่ะแล้วก็ซื้อกินตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ซื้อมานานแล้วแวะทุกครั้งที่มีโอกาสแวะมาที่นี่ก็จะมาซื้อตลอดใช่
ก็ต้องซื้อร้านนี้ เหรอคะ
ขอบคุณมากนะครับ
เขามียาเสพติดเหรอคะเขามียาเสพติดเหรอคะ
นะครับ
ก็มีให้เลือกหลายอย่าง
อ๋อมีให้เลือกเยอะเหรอคะแล้วนี่คุณซื้ออะไรไปบ้างคะ
วันนี้มีหมูหยอง
หมูหยองตายแบนแฟบแล้วนะ ขนมปังเขาอัดลมหรือเปล่าคะ ไหนเอาหมูหยองขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะลองชิมขอบคุณนะคะไหนหมูหยอง
เอาหมูหยองชิมตรงนี้เลยเหรอครับ
ขอดูหน่อยซิทำไมเขาลือลั่นว่าหมูหยองอร่อยนัก
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยว หมูหยองเดี๋ยว
อ่าหมูหยองอันนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอา
อ๋อหนีบอย่างนั้นแล้วก็เอาใส่ถุงเลย
ครับผม
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยว
อ๋อ หล่นนะตุ๊บคอหักเลยอ๋อมันต้องกินร้อนๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
อุ้ยตายคุณพระคุณเจ้า เว้ย
<laughs>
เว้ย อันนี้ขายแถวหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบห้าบาทครับ
ทำไมมันหอมอย่างนี้ล่ะ
ใช้ใช้วัตถุดิบดีครับ
วัตถุดิบดีเหรอ
ครับผม
เหรอและที่ฟูมากๆนี่ก็คือว่า
ก็
หมักได้ที่
ก็รอใส่ยีสต์ใส่ตามกระบวนการขั้นตอนของมันนะครับแล้วก็กะจังหวะให้มันพอดี
ของการทำขนมปัง หูร้อนมากเลย ทุกคนก็จะมาซื้อร้อนๆแล้วก็กินอย่างนี้เลยเหรอ
ครับเนื้อใช้ได้ไหมครับ
เนื้ออร่อยนุ่มมากเลย
แต่บางคนถ้าแบบชอบเป็นเอ่อเป็นทรงที่มันสวยหน่อยก็กะรอสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็เย็นแล้วฮะ
ไม่เราถามคุณหน่อยสิแล้วกลับไปบ้านแบบนี้มันจะยังคงนิ่มอย่างนี้อยู่ตลอดไหม
นิ่มอย่างนี้ครับใส่ตู้เย็นก็นิ่มครับ
เว้ยขนมปังใส่ตู้เย็นก็ยังนิ่มเป็นไปได้ยังไง
ใส่ตู้เย็นออกมายังนิ่มเหมือนเดิมครับ
เหรอแต่ของคุณจะเก็บได้กี่วันล่ะ
ของผมได้ประมาณสามวันไม่ใส่สารกันบูดกันราครับ
อ๋อไม่มีการบูดกันลาได้แค่สามวันเท่านั้น
ครับผม
อู้ตายแล้ว ดูสิหมูหยองทะลักทลายมากเลย อืมหอมมากอันนี้ขายกี่บาทนะ
สี่สิบห้าบาทครับ
โอ้สี่สิบห้าบาทค่าหมูหยองก็หมดแล้วนะ
ครับผมอาศัยขายเยอะครับกำไรน้อยหน่อย
อ๋อ
โอเคครับ
สี่สิบห้าบาทแล้วไส้แฮมจะมีแฮมเยอะอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ฮะทุกอันครับ
อันนี้แฮมหมูหยอง
อันนี้แฮมหมูหยองครับ
มีแฮมฝอยๆอยู่ข้างในนะคุณผู้ชม อืมนุ่ม จะชิมใช่ไหม ก็ได้
<laughs>
นุ่มใช่ไหม
Wow.
มีไส้อื่นอีกหรือเปล่านอกจากไส้เนี้ย
อ่าลองเนยสดไหมครับอาจารย์อาจารย์ชอบเนยสดไหม
เนยสดเหรอ เอา
อ่า <laughs> โอเค
อืม
ข้างในมีเนยสดเย็นๆนะ
ใช่ช่วยถือหน่อย
อันนี้เย็นปะเย็นยัง เย็นแล้วเอามา
ไหนดูเนื้อเนยสดหน่อยสิ
อันนี้ใช้เนยออคิดนะครับด้านหลัง
ใช้เนยสดนุ่มๆเลยเหรออุ้ยเยิ้มขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่แค่สี่สิบห้าบาทเหรอ
ขออนุญาตขออนุญาตใช้มือใช่ครับ
ราคาเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดครับ
อุ้ยตายแล้วเนยเยิ้มอุ้ยมาดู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 ตายแล้วเนยเป็นน้ำเลย
อันนี้ไม่ได้เลือกนะฮะ
ตาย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 ดูสิ
อันไหนก็เหมือนกันอ่ะ
เนยเยิ้มเป็นน้ำเลย ตาย ทำไมฉ่ำขนาดนี้อ่ะ
ใช้เนยเยอะครับเนยประมาณเกือบสองขีดได้ครับเราไม่หวงส่วนผสมครับไม่หวงไส้ครับ
อ๋อคุณไม่ขี้เหนียวไส้ให้เต็มที่เลย
ไม่ขี้เหนียวครับ ให้ลูกค้ากินแล้วคุ้มที่สุดครับ
เหรอ อู้ตายแล้วขนมปังเนยสดดูสิไส้เยิ้มเยิ้มแบบนี้มันไส้มันก็ต้องร้อนละสิ โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยอะแต่ต้องต้องรีบกินประเดี๋ยวหก อือ
Wow.
อร่อยอะ อร่อยอร่อย
ขอบคุณครับ
เนื้อแน่นจังเลยนะเนื้อแน่นจังเลยนะคะไม่นุ่มเหมือนขนมปังเลยอะ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม